สมเด็จองค์ปฐมรุ่นที่เด่นที่สุดในยุคหลังๆคือรุ่นไหน วันนี้ผมอยากจะพาไปรู้จักกับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันเกราะเพชรแบบนี้นะสวยงามและกดลึกคมชัดมากๆเขียนไว้ว่าวัดท่าซุงปี 2546 นะครับแต่ละองค์ก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับเพราะว่าสวยทุกองค์เลยบางองค์ก็จะมีคราบมวลสารแบบนี้มานะครับบอกเลยว่าท่านไม่ต้องแย่งกันนะครับ <laughs> นะได้องค์ไหนท่านมีสัมพันธ์บุญสัมพันธ์กับองค์ไหนท่านก็จะได้องค์นั้นไปบูชาซึ่งพูดถึงวัตถุมงคลที่เป็นสมเด็จองค์ปฐมแล้วผมขอพูดในเรื่องของคำสอนของสมเด็จองค์ปฐมบรมครูสักหน่อยนะครับหลวงพ่อได้เมตตาสรุปใจความสั้นๆตามที่ท่านเทศไว้ดังนี้ท่านทั้งหลายการหลบหลีกไม่ต้องตกอบายภูมิมีนรกเป็นต้นเป็นของไม่ยากนะครับหนึ่งนะขอให้ทุกท่านจงอย่าลืมความตายจงคิดว่าความตายเนี่ยอาจจะมีกับเราเดี๋ยวนี้ไว้เสมอ 2เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยศรัทธาแท้ด้วยความจริงใจ 3มีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติและเป็นกรณีพิเศษถ้าการที่เราจะไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้านะเป็นพรหมในชาติต่อไปทุกท่านเห็นนิพพานแล้วตั้งใจไปพระนิพพานโดยเฉพาะเท่านี้ทุกท่านจะหนีอบายภูมิพ้นและไปพระนิพพานได้ในที่สุดอันนี้คือเทศหลวงพ่อนะครับเทศไว้ที่เทวสภาวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2535 ของเราสุดท้ายนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ